อ่ะตรงนี้ก็เป็นบริเวณของปากทางเขาอบต.ปราสาท อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ สถานที่ที่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับจะมาทำการแสดงคืนนี้นะครับ อ่ะมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ บันเทิงลั่นทุ่งครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาแล้วครับนี่ คันที่สามคันที่สี่มาแล้วนะครับนี่มาแล้วครับ ครับ ครับใช่ครับ อ่ะ มาแล้วครับเริ่มทยอยมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับรถ น้องลำเพลินนำโชคนะครับสามมาแล้วนะครับคันที่สองมาแล้วนะครับนี่คันที่สามครับ ครับคุณผู้ชมครับ น้องลำเพลิน ห้านะครับขั้นในฮะขั้นที่ห้านะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาแล้วครับ ที่อบต.ปราสาทอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับสถานที่มื้อนี้ก็ สิแคบไปแน่จักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสถานที่บ่ค่อยกว้างขวางบันไดนะครับคุณผู้ชม สนามนาอบต.ปราสาทอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับ มาแล้วครับ นะครับรถขนเวทีอุปกรณ์นะครับของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มทยอยมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ